สังเกตได้ว่ารอบคันรถเนี่ยถือว่าแทบจะเป็นรถคันแรก ๆ เลยนะที่ตกแต่งแล้วไม่ใส่สเกิร์ต ลูกนี่คือไม่ใส่สเกิร์ตเลยนะรอบคัน แล้วผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยว่าเฮ้ยไม่ใส่มันก็สวยแบบนะ สวัสดีครับผม Atom Hi-N นะฮะก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Atom Hi-N นะครับ วันนี้ผมมีรถรุ่นหนึ่งคันหนึ่งนะฮะที่ ตกแต่งเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เยอะ แต่ดูน่าสนใจมากนะครับเป็นรถของพี่เมฆนี่เลยด้านขวามือผม เอฟ ซี จากจังหวัดระยองนะนี่คือรถที่เจ้าของรถเนี่ยยังไม่ได้เห็นรถตัวจริงนะซื้อทางออนไลน์ครับก็ ติดต่อเข้ามาแล้วก็คุยกันเรื่องแคมเปญเรื่องตัวเลขกันก็ตกลงตามนี้แล้วก็ตกแต่งตามนี้นะครับทีนี้รถคันนี้มันมีทีเด็ดหลายอย่างนะครับเห็นเดิมๆแบบนี้ ล้อเดิมๆแบบนี้แต่พี่เมฆผมเนี่ย ตกแต่งในสไตล์ที่แบบว่าผู้หญิงชอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่ผมจะไปเจาะ รายละเอียดในเรื่องของแต่งเนี่ยผมขอมาอธิบายเรื่องห้องเครื่องแบบ คร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับให้ผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางว่ารุ่นนี้มันน่าสนใจไหมนะครับการตกแต่งทุกอย่างนะครับผมแจ้งนะครับว่าประกันไม่หลุดนะประกันไม่หลุดครับก็มีประกันในส่วนของของตกแต่งบางชิ้นส่วนเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ คันนี้เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับ แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับสี่สูบแถวเรียงและจับคู่กับเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะไปเจาะลึกเนี่ยผมมาบอกเลยว่าโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับผมแถมให้กับพี่เมฆ เอฟ ซี ระยอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เผื่อเวลา ภรรยาของพี่เมฆเนี่ย เปิดฝากระโปรงหรือว่าเช็คบางสิ่งบางอย่างด้านในห้องเครื่องในระยะยาวก็จะไม่ต้องมาโหยมาหนักเนาะมาใช้กำลังเยอะนะครับเปิดปุ๊บมันเด้งขึ้นออกเลยนะครับทีนี้มาดูทางด้านห้องเครื่องกันก่อนเลยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรอย่างที่ผมบอกไปแต่สปอร์ตแพ็กเกจไม่น้อยหน้าตัวท็อปครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็คล้ายกับตัวท็อปเหมือนกันฝาโฟมครับ กักเก็บเสียงได้ดีแล้ว เขาเรียกว่าเรื่องความร้อนเนี่ยมันก็กักเก็บได้ดีด้วยหมายความว่า มันจะ ไม่ให้ความร้อนกระจายไปทั่วห้องเครื่องยนต์เลยนะครับหมายความว่าฝาโฟมตัวนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าวัสดุอีกแบบหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อให้รองรับกับเทคโนโลยีสมัยนี้เลยนะที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับแล้วเสียงเนี่ย เครื่องดีเซลเนี่ยมันจะไม่สั่นสะเทือนและมีเสียงเข้าไปด้านในห้องผู้โดยสารด้วยเรียกง่ายๆว่าคันนี้มันไม่ใช่แค่เจ็ดที่นั่งหรือว่า พี พี วี นะมันมันเรียกได้เต็มปากเลยว่า เอส ยู วี นะครับ Everest ผมให้เลย เอส ยู วี เพราะว่าช่วงล่างมันคือ เอส ยู วี ดีๆนั่นเองนะครับแล้วทางด้านหน้าเครื่องยนต์เนี่ย สายพานมูเล่ไม่มีแล้วนะฟอร์ตัดออกไปแล้วเพราะว่าเขาให้เป็นพัดลมไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับควบคุมการทำงานโดยดีเลย์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ ก็ทีนี้หลายคนสงสัยว่าพัดลมไฟฟ้ามันดียังไงผมอธิบายก่อนเลยว่ามันดี อย่างที่ผมได้ขับรถไปส่งหรือว่า หนึ่งเลยคืออัตราการสิ้นเปลืองมันนิ่งมาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดแอร์พอพัดลมมันปั่นเนี่ยมันดึงกำลังจากเครื่องยนต์มา แล้วมาทำให้อัตราการ กินน้ำมันเนี่ยมันเกิดการสวิงได้ บางวันเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เหมือนรถไปกินน้ำมันมากกว่าเดิมหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้รู้สึกว่าประหยัดกว่าเดิมหรือเปล่านะครับก็นี่แหละครับไอ้พัดลมที่เราเปิดแอร์นี่แหละนะครับหรือเวลาเราเร่งเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเราขับไปทางไกลๆเนี่ยเครื่องยนต์มันโหลดกำลังมาเยอะ แต่ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแบบอิสระ เพราะว่ามันเป็นพัดลมไฟฟ้าเข้ามานะครับทีนี้หลายคนสงสัยว่า เวลาขับไปจอด ดับเครื่องเลยทำไมพัดลมมันยังติดอยู่ ซึ่งผมก็เจอเหมือนกันนะครับ เวลาไปจอดปั๊มไปส่งรถลูกค้าต่างจังหวัดนะขับไปให้ลูกค้า มันก็ยังไม่ดับเหมือนกันนะเวลาขับไปทางไกลๆเนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพัดลมมันจะค้นหาอุณหภูมิที่เขาต้องการ แล้วเขาจะดับไปเองนะครับ เพราะว่าหลายคนไม่ต้องสนใจนะว่า เอ้ยไม่ขออภัยนะ หลายคนไม่ต้องแบบว่าสงสัยนะว่าเฮ้ยทำไมพัดลมมันค้างเหรอไม่ใช่ครับพี่มันค้นหาอุณหภูมิของเขาเองนะครับเดี๋ยวมันจะทำการดับไปเองนะครับ ถัดมาแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับก็ แปดร้อย ซี จี เอ ลูกนี้คือผมเช็คกับร้านด้านนอกมาแล้วนะ หลักหมื่นเลยนะครับ หลักหมื่นเลย ทีนี้ เราจะสงสัยว่าทำไมมันถึงแพง เหตุผลที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าไฟเนี่ยมันจ่ายไฟได้แรงได้ลึกมาก แล้วมันมีโครงกิจอยู่ด้านในที่คอยซับเจลซับน้ำหมายความว่าถ้ารถคันนี้เกิดการเอียงออฟโรดหรือว่าจอดเอียงเนี่ยของเหลวด้านในจะไม่กระชอกออกมาทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายหรือว่าเปิดเปื้อนได้เลย ตัดไปได้เลยนะครับ และอายุการใช้งานเนี่ยผมว่ามี สอง ปีนะ ถ้าเราใช้งานแบบทุกวันหรือว่าสม่ำเสมอ นะครับ ถัดมาครับ ไดชาร์จขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์ฮะอยู่ทางด้านนี้ได้เลยฮะ ไดชาร์จที่มีขนาดที่ แอมป์ที่มีขนาดเยอะเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจ่ายไฟได้แบบว่าล้นเหลือมาก หมายความว่าถ้าเราชาร์จแบตนะ ถ้าเกิดเขาเรียกว่าไง power bank อ่ะเออเปรียบเทียบเลย power bank เราวัตต์น้อย มันก็จะไม่แรงเนาะมันก็จะชาร์จไฟได้ช้ามาก เปรียบเทียบอย่างนั้นเลย ถ้าวัตต์เยอะเหมือนไฟแรงสูงอะชาร์จแป๊บเดียวครับ สิบห้านาทีบางบางคนเนี่ยชาร์จแบตนะ สิบห้านาที ยี่สิบ นาที ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะ เปรียบเทียบเหมือนกับไดชาร์จของ Ford Everest เลยนะครับอ่ะถัดมาอีกเล็กน้อยแล้วกัน เบรกไฟฟ้าครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันชื่อเต็มๆคือเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster นะครับ เพราะว่าคันนี้มันมีขับเองเบรกเอง รักษาระยะห่างเองด้วยนะครับเขาเลยต้องให้เป็นเบรกไฟฟ้าเข้ามา เพราะว่าเทคโนโลยีทุกอย่างมันเกิดจากการ set up ด้วยคอมพิวเตอร์เนาะพอเบรกไฟฟ้าให้เข้ามาเนี่ยมันมีผลดีตรงที่ว่าเวลาเราไปเจอหมอกหนักหรือว่าฝนตกหนัก เราขี้เกียจขับให้รถมันขับเองไปเลยข้างหน้าไปเราไปข้างหน้าเบรกเราเบรกเบรกไฟฟ้าตัวนี้มีประโยชน์สำคัญมาก แล้วสังเกตได้ว่าท่อเนี่ยมันจะมีสีสีนะครับ สีสีเนี่ยผมอธิบายก่อนได้เลยว่า การจ่ายน้ำมันของเอเวอเรสต์เนี่ยสี่ล้อเนี่ยมันจ่ายไม่เท่ากันนะ ถ้าล้อใดล้อหนึ่งยก มันไม่ได้จ่ายล้อที่ยกนะ เซ็นเซอร์มาตรวจจับมาจ่ายอีกล้อหนึ่งที่ยังแตะพื้นอยู่ นี่ครับมันคือเหตุผลว่าที่เป็นสีสีเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสีไหน มีเขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรถ้าเกิดกรณีถ้าช่างเขาเช็คเนี่ยเขาเช็คตามสีเลยว่าอ้าวเบรกล้อนี้จ่ายน้ำมันได้ไม่เต็มที่หรือจ่ายเต็มที่ในระยะยาวก็สามารถตรวจเช็คได้ง่ายมากนั่นเองครับ ส่วนต่างๆนะครับก็ เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนหรือว่าเติม นี่ครับน้ำหรือว่าน้ำยา นะครับทางด้านความเย็นก็ เขาเรียกว่า กล่องเนี่ยน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยก็เติมทางด้านนี้และปกติรถทั่วไปเนี่ยเขาจะเติมด้านหน้าตอนนี้ก็ขยับมาทางด้านนี้แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะการปิดฝากระโปรงครับง่ายมากครับแบบนี้เลยแล้วปล่อยเลย อ่ะเดี๋ยวผมมาเจาะของแต่งก่อนเลยก่อนที่เราจะไปทางด้านของศูนย์เนาะ ด้านหน้าครับเป็นกระจังหน้าแรนดอมนะ เป็นดำเงาที่พี่เมย์เขาสั่งมาแล้วก็ไฟมินิสามดวงเป็นสีส้ม ผมมองว่ามันสวยมากเลยมันเข้ากับสีขาวและเข้ากระจังเข้ากับกระจังหน้ามากๆนะครับแล้วก็คาดสีน้ำเงินกับแดงที่เป็นเหมือนแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งเลยนะครับก็ผมมองว่ามันลงตัวมากนะครับแล้วไฟหน้า ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับเปิดปิดอัตโนมัติแล้วสูงต่ำอัตโนมัติแล้วลูกค้าชอบตรงที่ว่าลมดำเข้าไปลูกค้าบอกว่าอยากได้สี smoke <coughs> ผมก็เลยบอกว่าที่สี smoke กับสีชามันคืออันเดียวกันนะกลัวจะสื่อสารไม่รู้เรื่องเนาะสุดท้ายก็ได้เป็นสีแบบที่ลูกค้าต้องการมานะครับแล้วก็ ถามว่าสว่างเต็มร้อยเท่ากับของศูนย์ไหมอาจจะ drop มา ไม่กี่เปอร์เซ็นต์กับพี่จ่าที่ผมได้ลองขับนะก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย นะครับแล้วก็ครอบไฟหน้าเป็นดำเงาอันนี้ก็ใส่ให้กับลูกค้าเข้าไปนะครับถัดลงมาครับ ไฟตัดหมอกฮะไฟตัดหมอกนี่คือศูนย์จากโรงงานนะนะครับพี่ๆหลายคนก็จะต้องมีคำถามอยู่แล้วว่าเอ้ยไม่มีสีเหลืองด้วยเหรอไม่ครับผมให้ช่างเรียกได้ไงเรียกได้เลยว่า custom เข้ามาใหม่นะครับก็คือของศูนย์แหละแล้วก็ไม่มีผลตามมาในระยะยาวไม่ประกันไม่ขาดแน่นอนนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะครับ แล้วคันนี้มี Adaptive Cruise Control ครับนี่เลยมีกล่องเรดาร์อยู่ด้านหน้าเพื่อตรวจจับความเร็วหรือว่าระยะห่างของรถที่เรา set up และตั้งไว้นะครับข้างหน้าเบรกเราเบรกข้างหน้าไปเราไปกล่องนี้มีความสำคัญมากถ้าฝนตกหนักหมอกหนาจัดกล้อง เอ แดส ด้านบนเนี่ยมาตรวจจับไม่เห็นกล่องเรดาร์ตัวนี้ยังทำงานได้อยู่นั่นเองนะแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้ part รอบคันเนี่ยน่าสนใจมากครับคือไม่มี <laughs> คือไม่มีหมายความว่าคือเดิมจากโรงงานสังเกตได้ว่ารอบคันรถเนี่ยถือว่าแทบจะเป็นรถคันแรกๆเลยนะที่ตกแต่งแล้วไม่ใส่สเกิร์ต ลูกนี่คือไม่ใส่สเกิร์ตเลยนะรอบคันแล้วผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยว่าเฮ้ยไม่ใส่มันก็สวยแบบเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่สเกิร์ตเนี่ยที่ผมทำสุลต่านไปเยอะเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดทรงนะข้างหน้าสองนิ้วข้างหลัง นิ้วครึ่งข้างหน้านิ้วครึ่งข้างหลังสองนิ้วก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ลูกค้าต้องการนะครับก็มาลงตัวกันแบบนี้แต่ผมมองว่ามันสวยนะเพราะว่าล้อเดิมจากโรงงานก็ให้มาเป็นขอบยี่สิบอยู่แล้วนะครับนะกล้อง ADAS ที่ผมบอกไปอยู่ด้านนี้เลยฮะ นี่ครับหรือว่ากล้อง lane keeping หมายความว่า ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราไปเที่ยวเรากลับดึกเราดื่มเราดื่มหนักเนาะ เราแบบว่ามึนงงเราออกนอกเส้นทางออกนอกเลนถ้าเกิดมันตรวจจับได้มันจะดึงตัวรถเข้ากลับมาอยู่ในเลนเลยนะแต่ถ้าเกิดเราขืนพวงมาลัยต่อไปได้มันก็ขืนเล็กน้อยเนาะแต่กล้องตัวนี้มีความสำคัญมากนะอีกอย่างนะครับถ้ามีวัตถุสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้ามันจะทำการเบรกให้เลยอัตโนมัตินะด้วยความเร็วที่ที่ผมลองนะประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ประมาณนี้ครับเลนส์ประมาณนี้นะกล้องตัวนี้ถือว่า เขาเรียกว่ามีการทำงานที่ล้นหลามมากอีกอย่างหนึ่งคือถ้าในระยะเจ็ดร้อยเมตรไม่มีแสงมาตกกระทบนะครับเขาจะทำการตบไฟสูงให้เลยอัตโนมัตินั่นเองนะครับด้านข้างคันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก นะครับเดี๋ยวมาดูล้อเดิมจากโรงงานคันนี้เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบ นะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะแล้วก็ใส่ยางกู๊ดเยียร์จากโรงงาน นี่คือที่มาจากโรงงานเลยนะครับสเปคสองห้าห้า ห้าห้านะครับ อาร์ ยี่สิบ ฮะ แล้วที่สำคัญเอเวอเรสต์รุ่นนี้เป็น Euro Five ด้วยนะฮะแต่ที่ลูกค้าเลือกเพิ่มเติมเข้ามาอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปครับกล้องสามร้อยหกสิบองศามีเข้ามาให้นะแล้วก่อนจบคลิปผมไม่ต้องกลัวครับ ผมเดี๋ยวผมบอกราคาให้ละเอียดแน่นอนนะฮะแล้วนี่ครับเบ้ารองมือจับมาลูกค้าบอกว่าพี่ไม่อยากได้พลาสติกที่มันแปะไปเลยน้องพี่อยากได้เป็น Kevlar นี่เลยก็จัดเป็น Kevlar เข้าไปแบบนี้เลยนะ อ่าตากล้องไม่ต้องถ่ายขี้นกนะเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนี่ครับเป็น Kevlar เข้าไปแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ อ่ะมาด้านท้ายกันบ้าง ที่ผมบอกว่ารถคันนี้เป็น Euro Five หรือว่าปีสองพันยี่สิบสี่ครับมันเป็นอย่างนี้ฮะมันดูจากตรงนี้เลย เรามีการเติมน้ำยา AdBlue นี่แม่ AdBlue ผมต้องอธิบายก่อนเลยว่ามีความสำคัญมากเพราะว่ารถตัวนี้มันเป็นมาตรฐาน Euro Five ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายหมายความว่าเครื่องดีเซลเนี่ยถ้าเราไปฟรีเครื่องนานจอดติดนานหรือว่าฟรีเครื่องในสถานที่ต้องห้ามเช่นโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่เลี้ยงเด็กสามารถฟรีเครื่องได้นะถ้าเขาไม่ได้ว่าอาจจะมีเสียงบ้างเล็กน้อยเพราะว่ามันไม่ส่งกลิ่นควันขี้เขม่าหรือว่ากลิ่นเหม็นเลยมันจะเป็นแค่ไอน้ำเพราะว่านี่ครับน้ำยา AdBlue เนี่ยมาทำการขจัดกลิ่นมันเอ้ยขออภัยครับขจัดกลิ่นควันให้เราและที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วทีนี้หลายคนบอกว่าถ้ามี AdBlue หมดอะน้อง ขับได้ไหมขับได้ครับพี่แต่อย่าดับเครื่องถ้าดับเครื่องจะสตาร์ทไม่ติด แต่บางคนบอกว่าถ้าเกิด เราจะดูแลมันถ้าส่วนตัวผมนะครับพี่ผมแนะนำเลยว่าการดูแลเนี่ย AdBlue เติมให้เต็มเลยพี่แล้วให้มันได้ระยะของ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลของการถ่ายของเหลวด้วยพี่จะได้เช็คระยะพร้อมกันไปเลยแต่บางคนอาจจะประหยัดหน่อยเติมแปดร้อยวิ่งได้ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเราก็ต้องไปเติมยา AdBlue ก่อนนะตามปั๊มใหญ่ถ้าปั๊มใหญ่เนี่ยเติมได้ครับพี่แต่ผมแนะนำเลยว่าดูรหัสดีๆนะพี่บางครั้งมันมีรหัสนะแต่ผมแนะนำลูกค้าว่าถ้าให้จบจริงนะพี่เติมของศูนย์เนี่ยจบกว่านะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลครับ นี่เลย ผมแนะนำว่า ดีเซลเวลาเติมมันเนาะเติมไปเน้นแบบว่า บี ยี่สิบ หรือว่าอะไรนะพี่ที่เราเติมให้ลูกค้า บี เจ็ด Premium มันจะดีนะครับพี่ดีต่อเครื่องยนต์เลยนะครับถ้าเกิดไปเติม ไม่ว่าแบรนด์น้ำมันดีกว่าก็มันก็ตามแบบว่าตามราคามาเลยนะครับพี่เจฟ แต่ผมแนะนำว่า เติม บี ยี่สิบ หรือว่า บี เจ็ด Premium ไปเลยจะดีที่สุดแต่รักษาเครื่องยนต์ได้นานนะครับแล้วก็ครอบฝาน้ำมันเป็นดำเงาแบบนี้นะครับมาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ยสิ่งที่ผม ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปก็คือลูกค้าสั่งมาเองนะคือสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์นี่มีคาดดำเงาเล็กน้อยนะคาดดำเงาเล็กน้อยแบบนี้นะแล้วเขาบอกว่าพี่อยากใส่สปอยเลอร์อยากให้มันดูรถมันมีแบบว่ามันดูพรีเมียมหน่อยเฮ้ยผมว่ามันสวยนะดูในบางมุมเนี่ยผมว่ามันดูแบบว่าเออมันดูหรูหราเพราะว่าพอมันไม่มีชุดสเกิร์ตมันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งก็ให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางแล้วกันว่าชอบแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าชอบแบบมีสเกิร์ตก็ทุกคนลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ นี่เลยนะครับ ไฟท้ายรมดำเข้าไปเป็นสี smoke รมดำทั้งหมดเพราะว่าพี่เมฆบอกว่าพี่อยากได้แบบว่าดำก็ตัดโหดๆแบบนี้หน่อยนะครับก็สวยดีนะครับส่วนตัวผมก็ชอบอยู่แล้วนะฮะดูโหดดีแล้วก็กล้องทำงานร่วมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็คือกล้องถอยนะฮะถัดลงมาครับเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะฮะ แล้วที่สำคัญ Ford Everest เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าช่วงล่างเนี่ยมันคือ เอส ยู วี เนี่ยหมายความว่าไม่รู้ว่าตากล้องเราอ่ะจะก้มไหวหรือเปล่ามันเป็นวัดลิงแล้วนะครับทุกคนวัดลิงเนี่ยหมายความว่าคือ เอส ยู วี ดีๆนั่นเองช่วงล่างนิ่มๆเลยนะครับ feel ไม่เหมือนกระบะนะ Everest เพราะว่าวัดลิงเนี่ยมันจะมีเหล็กคาดนี้ฮะ นี่เลยเหล็กคาดตรงนี้เลยนี่นี่นี่ นี่เลยเวลาเข้าโค้งมันจะยึดเกาะถนนได้ดีกว่าหลายๆรุ่นเลยนะเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งคือโช้คเนี่ยเขาวางไว้นอกแคสซี นะครับหรือรถกระบะรถกระบะของฟอร์ดทุกรุ่นวางไว้นอกแหนบด้วยแล้ววางไฟเวลาเข้าโค้งมันยึดเกาะถนนได้ดีหมายความว่าเหมือนเรายืนอ้าขาอย่างนี้ฮะใครมาผลักผมเนี่ยผมล้มยากมากนะ ล้มยากมากนะแบบนี้เลยแต่เรายืนใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าโช้ควางไว้ใกล้ๆกันมันก็จะล้มได้ง่ายเปรียบเทียบอย่างนี้ ง่ายๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านในกันบ้างของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับ อ่ะนี่เลยฮะ ก็เป็นลักษณะนี้นะบางคนถามผมว่าเฮ้ยน้องแอร์แถวสามอยู่ตรงไหนผมก็ดันตอบไปความซื่อเนาะมันอยู่ในรถครับพี่ถูกไหมครับพี่ตากล้อง <laughs> แต่จริงๆแล้วแอร์มันแขวนไว้ที่หลังคาครับพี่นะมันแขวนไว้เขาเรียกว่าทั่วตัวรถแล้วพี่เย็นฉ่ำเย็นแบบเยือกๆแน่นอนนะเบาะแถวสาม Everest Sport บวกแพ็กเกจยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับพี่ยังเป็นอัตโนมืออยู่นะครับแต่ก็ใช้งานสบายแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านคนขับกันบ้างเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถนิดนึงแล้วกัน ล่าสุดเนี่ย คันนี้ที่ผมเพิ่งทำไปคือไฟ Ambient Light ที่ผมติดตั้งกันไปเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะ เบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เนี่ยไฟ ambient light ฮะมองเห็นไหมฮะ นี่เลยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีจากอะไร เปลี่ยนสีจากโทรศัพท์มือถือฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่เมฆเขามารับรถผมในช่วงสายๆนะครับ ก็ผมจะให้โหลดแอปมาแล้วก็เปลี่ยนสีจากมือถือในแอปมือถือเลยนะนี่ครับ สิ่งที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็รอพอสมควรนะกว่าจะได้คิวแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พี่ช่างเขาก็น่ารักมากอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องสักครู่หนึ่งแล้วกัน คันนี้มีโหมดการขับขี่เนี่ยทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ มีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะ อืมเดี๋ยวผมลองกดให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะฮะ อ่ะปกตินี่ครับประหยัดลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะครับ ขับได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะฮะ ก็หน้าจอก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เลยอ่าลองถามใจตัวเองดูว่าชอบหรือเปล่านะน้ำมันก็จะหมดด้วยเนาะอ่ะแล้วถัดมา ข้างๆนี้บ้างครับ หน้าจอเป็นแบบ สิบสอง นิ้ว แยขอไปครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Wireless Charger ด้านล่างมีเข้ามาให้นะแอร์แยกอิสระซ้ายขวาผมต้องอธิบายก่อนเลยว่า คือไม่ใช่ว่าพัดลมมันจะข้างหนึ่งเบาข้างหนึ่งข้างหนึ่งแรงเนาะไม่ใช่ครับเป็นเป็นอุณหภูมิที่แยกกันอีกฝั่งหนึ่งอุ่นอีกฝั่งหนึ่งหนาวก็สามารถปรับได้นะ นะครับและหน้าจอนี่เล่นง่ายมากต่ออุปกรณ์เชื่อม YouTube อ่าอย่างเงี้ยครับสามารถจับคู่ได้
ค้นหารถยนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณและเลือกเมื่อพบ
อ่า และเครื่องเสียงก็ดีมากฮะอ่าประมาณนี้ฮะ นี่ครับแล้วก็กระจกตรงกลางครับนี่ครับปรับแสงมาออโต้แล้วก็กล้องหน้ารถผมติดให้กับพี่เมฆไปเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ อ่าแล้วก็นี่ครับนี่ครับกระจกสองหน้าไว้แต่งหน้า มีให้ครบคันมากนะมีให้สองฝั่งเลยเนาะราคาต้องโอ้ยเกือบล้านหกเนาะมันก็ต้องมีเข้ามาให้เนาะแล้วก็ ที่ใส่แก้วครับมีมาให้นี่ นี่นะฮะ ก็ให้อยากให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางแล้วกันว่าชอบในสไตล์นี้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ตากล้องเราถือกล้องต่อแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสปอร์ตบวกแพ็กเกจเนี่ยผมว่าคุ้มสุดแล้วนะถ้าส่วนตัวผมถ้าผมมีงบผมก็ซื้อรุ่นนี้แหละนะครับเพราะว่าออปชันมันเหมือนกับตัวท็อปทั้งหมดนะครับแตกต่างกันที่แรงม้าแล้วก็ซันรูฟนะคันนี้ไม่มีซันรูฟนะครับอ่ะแจ้งราคาก่อนเลยแล้วกัน หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท นี่คือราคาที่รวมสีขาวมุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็ทำการ จัดไฟแนนซ์นะพูดตรงเลยจัดไฟแนนซ์นะครับก็เอาเป็นว่า ตกลงกันเรียบร้อยในเรื่องของตัวเลขแล้วก็ถูกใจและไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมบอกเลยนะครับว่ากรณีซื้อรถเนี่ยซื้อทางออนไลน์ เพจผมก็มีนะนะครับนะเป็นบ้านฟ้าก็เป็นชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับสามารถไป search ดูได้นะครับแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่มาซื้อทางออนไลน์นี่คือลูกค้ายังไม่เห็นรถตัวจริงนะพรุ่งนี้เขาจะมาเห็นรถตัวจริงนะครับซื้อทางออนไลน์แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านทุกคนนะครับก็คือว่าพี่เมฆเนี่ยจากจังหวัด เอฟ ซี ระยองนะมีไฟแนนซ์เอาง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลยว่า อธิบายแบบละเอียดเลยแล้วกันไปจัดไฟแนนซ์หนึ่งหน้าบ้านพี่เขาเลยนะ พอผ่านปุ๊บก็มาทำเอกสารกันปุ๊บทำเอกสารคือเขาอยู่บ้านแล้วก็จบ ก็มัดจำมาเรียบร้อยก็ตามนี้เลย รูปร่างรถเขาก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือว่าใครชอบรถแต่งแบบไหน รถสไตล์ไหนของ Ford นะ คอมเมนต์มาครับ ถ้าผมมีโอกาสได้แต่ง หรือว่ามีโอกาสได้ไปเจอรถของพี่เซลล์ท่านอื่นเดี๋ยวผมมาเอารีวิวรีวิวให้กับผู้ชมได้ดูนะครับว่าชอบในสไตล์ไหนนะครับ ช่องผมรถหลากหลายมากนะ รถเดิมก็มีรถแต่งนิดหน่อยไม่ใส่สเกิร์ตตอนนี้มีแล้ว ตอนนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็ผมเป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนมินทร์ขายรถป้ายแดงนะครับ ต้องย้ำก่อนนะครับ ตอนนี้เรามียอดขายไว้ระดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะฮะแล้วก็จังหวัดกรุงเทพมหานคร ใครสนใจรถในสไตล์แบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์และเบอร์โทรด้านล่างของคลิปนี้ไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ